ถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าวันนี้โดนกักเป็นไงบ้าง
ก็ ครั้งที่สองในรอบเปิดเทอมนะคะ ก็รู้สึกว่า <laughs> ชิลๆค่ะ อืม ไม่เราก็ไปทำเพื่อห้องมา ไปซื้อลวด มาสายก็ร้านยังไม่เปิด
อ๋อ วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันพุธไม่มีเรียนทั้งวันดีใจใช่ไหม
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เหรอซ้อมรับน้องแล้วก็ทำพาน ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ครูที่ฝึกงาน อืมค่ะ ครูเช็คชื่อ
เบญญทิพย์มาค่ะ
หมดแล้วยังมีสองคนนี่เหรอ
ค่ะ
หนูไปซื้อลวดมานะ
หนูไม่เคยสายเลย
บทสื่อตั้งแต่เมื่อวาน
ก็เมื่อวานซื้อมาแล้วมันไม่พอค่ะพรุ่งนี้ก็ไป
อ๋อ
ทำไมใช้ลวดหนาจัง
ซื้อลวด เฮ้ยแต่มันอ่อนนะ เออ นี่รอร้านเปิดนะนี่ ก็กว่าจะได้ซื้อ
อืม
เห็นไหม
ใส่หัวงง
เฮ้ยครูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แพรวพันธุ์ไม่ได้มาแพรวพันธุ์ไปไหน
เมื่อ เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะ
แพรวพันธุ์ไปไหน
อ๋อหนูไม่รู้